หนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็ว วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำเร็จเร็วครูไก่โต้งมีหนึ่งสิ่งมาบอก วันนี้คุณต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจกล้าเลือก ตัดทางเลือกที่ไม่ทำให้คุณสำเร็จออกไป วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเลือก คุณจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางมาให้คุณเห็น แต่ถ้าวันนี้คุณกล้าตัดสินใจกล้าเลือก มันจะมีทางเลือกเพียงทางเลือกเดียวที่ส่งมาให้คุณมาเป็นหลักฐานให้คุณ เพื่อนำพาคุณไปสู่สำเร็จ ถ้าวันนี้คุณอยากจะสำเร็จในเรื่องออนไลน์ แล้วคุณไม่ตัดสินใจลงมือทำไม่ตัดสินใจออกมาสร้างตัวตน ไม่ตัดสินใจออกมาไลฟ์สด มันก็จะทำให้มีทางเลือกหลายทาง ไปทำคลิปมั่ง ไปทำนู่นมั่งทำนี่มั่ง มันก็เลยนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะสำเร็จในเรื่องของการทำออนไลน์ ในการสร้างตัวตนออกมาเป็นโค้ชเป็นครู เป็นเส้นทางเดียวเท่านั้นที่คุณต้องการจะสำเร็จ คุณก็เลือกที่จะลงมือทำในการที่จะออกมาไลฟ์สด นี่แหละมันจะส่งหลักฐานทุกอย่าง เพื่อนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ให้คุณเก่งเรื่องของการไลฟ์สด เก่งของเรื่องการทำออนไลน์ แล้วก็เป็นคนที่สวยที่หล่อขึ้นมาได้ ดังนั้นวันนี้คุณต้องกล้าตัดสินใจ ถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจ คุณก็จะไม่สำเร็จ ดังนั้นอยากสำเร็จเร็วต้องกล้าตัดสินใจ กล้าเลือก เพราะมันจะส่งหลักฐาน ส่งความสำเร็จมาให้คุณเร็วขึ้น เพียงอย่างเดียว โดยที่เรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมันจะหายไปพริบเหลือเรื่องเดียวที่คุณต้องการที่เป็นหลักฐานและนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น